Lifestyle Medicine คือเวชศาสตร์วิถีชีวิต วิถีชีวิต หัวข้อเนี่ยผมสอนในหลักสูตร Becominghealthcoach อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเรียนนะครับ ในส่วนของ Lifestyle Medicine เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นมาจากข้อมูลที่มาจาก Harvard Medical School ซึ่งเราไปเอาข้อมูลเป็นแนวคิด เอาแนวคิดของ Lifestyle Medicine เนี่ยมาประยุกต์เอามาสอนในหลักสูตรตรงนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Lifestyle Medicine เนี่ยคือวิถีชีวิตของคน ถ้าทำได้แบบนี้ทุกคนอันที่หนึ่งนะฮะจะแข็งแรงขึ้น 2 ใครก็ตามที่ป่วยอยู่แล้วที่ต้องใช้ยาเนี่ยจะสามารถแข็งแรงขึ้นโดยป่วยลดลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับความดันคุมความดันคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นด้วยพฤติกรรมสุขภาพของเขาเอง คราวนี้ Lifestyle Medicine เนี่ยที่ผมเอามาสอนเนี่ยก็จะมี 6 เสาหลักนะครับ 6 เสาหลัก ผมเชื่อว่าคนไข้หรือคนปกติทั่วไป ถ้าใช้หลักเวชศาสตร์วิถีชีวิตได้เกินมาตรฐาน โอกาสเจ็บป่วยจะลดลงครับ ยกตัวอย่างคนไข้ของผมนะครับ มีคนไข้หลายคนที่ผมเอาเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยไปสอนเขา แล้วไปโค้ชเขาคือไปแนะนำให้ตรงกับไลฟ์สไตล์กับวิถีชีวิตกับอาชีพของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือในกลุ่มคนที่ทำได้นะฮะเขาแข็งแรงขึ้นครับ และเขาดีใจมากหลายๆคนที่ผลเลือดเขาอะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไขมันนะครับ หรือแม้กระทั่งความดันโลหิตเนี่ยเริ่มลดลง อันนี้ผลเลือดนะครับ และอีกอันหนึ่งที่เขาชื่นชอบเขาดีใจมาก หลังจากที่ทำได้คือผล InBody เคยได้ยินไหมฮะ InBody คือการวัดสัดส่วนของร่างกายทั้งตัวเลย ผลดีขึ้นครับ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นี่คือเป็นผลลัพธ์อันหนึ่งที่เกิดจากการนำหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิตเอาไปใช้ปฏิบัติอย่างเข้มข้น มีอะไรบ้าง 6 เสาหลัก อันที่ 1 อาหารนะครับ อาหารเน้นในเรื่องของอาหารที่ไม่เป็น processed food เน้นไฟเบอร์ เน้นโปรตีนอย่างเพียงพอ เน้นการทำ intermittent fasting เพื่อที่จะให้มีช่วงเวลาของ fasting เนี่ยร่างกายสามารถดึงไขมันส่วนเกินออกไปใช้ได้ แต่พอถึงช่วงเวลาที่ทานอาหารเนี่ยจะเน้นว่าทำอย่างไรไม่ทานอาหารที่กระตุ้นอินซูลิน อันนี้อันที่ 1 อันที่ 2 ก็คือเรื่องการนอน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคนมีปัญหาเรื่องการพักผ่อนการนอนมากๆเลย เราทราบไหมครับว่าการนอนเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญ ที่ทำให้คนคนหนึ่งเกิดการเจ็บป่วยอย่างง่ายดาย ในปัจจุบันการงานเราเยอะทำงานเยอะ มีสิ่งที่ต้องคิดเยอะ มีสิ่งที่กังวลเยอะ หรือแม้กระทั่งแสงก็เหมือนกันนะครับ แสงก็มีข้อมูลแล้วว่าทำให้คนที่นอนในที่มีแสงเนี่ยป่วยง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการนอนก็มีความสำคัญคือต้องนอน 7-9 ชั่วโมง และสถานที่นอนเนี่ยต้องเหมือนในถ้ำนะ ต้องมืด ต้องเย็นแล้วก็ต้องเงียบ อันนี้คือเสาที่2เนาะอันนี้คร่าวๆ เสาที่3ก็คือการออกกำลังกาย ออกกำลังกายมีความสำคัญมากๆเลย นะครับ เคยได้ยินคำว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษไหมฮะ นั่นคือมันสำคัญจริงๆ ใครไม่ทำไม่ได้ ออกกำลังกายมี แยกย่อยมีรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายแบบ stretching exercise weight training exercise cardio exercise แล้วก็ balancing exercise การออกกำลังกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละวัยก็ไม่เหมือนกัน แต่ละเพศไม่เหมือนกัน มันมีรายละเอียด แต่สิ่งสำคัญ สรุปง่ายๆว่าออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายและสุขภาพของคนนั้นแข็งแรงขึ้น ทวนอีกนิดนึงนะครับ อาหาร การนอน การออกกำลังกาย ถัดมา เรื่องความเครียด เรื่องความกังวล อันนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เจอเยอะในปัจจุบัน เพราะว่าในปัจจุบันการงานของทุกคนเนี่ยเร่งรีบ นะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดมี stress แล้วเป็น stress ที่ ต่อเนื่องยาวนาน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีการกระตุ้นการหลั่งคอร์ติซอลจากต่อมหมวกไต คอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนตัวร้าย ถ้าเกิดถูกกระตุ้นนานๆนานๆเนี่ย น้ำตาลในเลือดจะสูง นะครับ โดยไม่ต้องกินอะไรเลย น้ำตาลก็สูงขึ้น ไอ้น้ำตาลตัวนี้คือตัวร้ายเลยครับ ที่ทำให้เกิด ผลไม่ดี ผลร้ายเกิดการอักเสบต่างๆ ในร่างกายทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เราจะมีการสอนเรื่องของการควบคุมความเครียด โดยเน้นมีข้อมูลหลักฐานงานวิจัยทางการแพทย์ว่า ถ้าเครียดเนี่ยต้องทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำสมาธิ นะครับ หรือการเล่นโยคะต่างๆนะครับ ตรงนี้ 4 อย่างแล้วนะครับ อย่างที่ 5 คือการควบคุมสารเสพติด นะครับ ในเรื่องของบุหรี่ เน้นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ใครบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันปลอดภัยหรือมันเท่ แต่จริงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหลักฐานทางการแพทย์ งานวิจัย เป็นพันเป็นหมื่นฉบับ ค้นพบว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดา หลายสิบเท่า และติดง่ายด้วย นะฮะหรือแม้กระทั่งแอลกอฮอล์ นะครับในบางตำราบาง paper เนี่ยบอกว่าแอลกอฮอล์ได้ประโยชน์ แต่ว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ในที่สำคัญกว่านั้นก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยผลเสียต่อสุขภาพเยอะมากๆเลยงั้นตรงนี้เราต้องไปเรียนรู้กันเนาะแล้วก็เสาหลักที่6นะครับก็คือการมีสังคมที่ดี เชื่อไหมครับว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ย ของคน 5 คนที่เราอยู่ด้วย ถ้าเราอยู่ในค่าเฉลี่ยของคนที่รักเรื่องการดูแลสุขภาพ นะครับ การพัฒนาตัวเอง จากนี้ไปเราจะกลายเป็นคนที่ 6 ชีวิตก็จะดีขึ้น สุขภาพจะแข็งแรงขึ้น แต่กลับกันถ้าเราเลือกไปอยู่ในกลุ่มของคนซึ่ง ไม่ได้เน้นเรื่องการพัฒนาหรือดูแลตัวเอง ท้ายสุดเราจะเป็นคนที่ 6 สุขภาพจะแย่ลง วิธีคิดการควบคุมอารมณ์ต่างๆจะแย่ลงหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสั้นๆในรายละเอียดของ 6 เสาหลักของเวชศาสตร์วิถีชีวิตหรือ Medicine 3.0 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ เข้ามาเรียนกันในหลักสูตร Becominghealthcoach หมอเชื่อว่าในหลักสูตรตรงนี้เนี่ยใครก็ตามที่ตั้งใจเรียน สอบแล้วผ่านนะครับ มีความรู้เนี่ยสามารถที่จะเป็น อาจจะพูดได้ว่าเป็นคุณหมอของตัวเองก็ได้ เพราะเรามีความรู้ที่ถูกต้อง และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นอกจากเราสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่หมออยากให้เกิดขึ้นก็คือ ให้เราเนี่ยมีความรู้และออกไปดูแลคนรอบข้างเราครับ ไปช่วยคนรอบข้างให้เขามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และที่สำคัญคือมีชีวิตมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ต้องเจ็บป่วยซ้ำ เอาง่ายๆก่อนจบ ถ้าเกิดเจอหมอสุเทพ ระหว่างเจอข้างนอกโรงพยาบาลไปวิ่งกันไปออกกำลังกายกัน กับเจอในห้องผ่าตัดอยากเจอหมอที่ไหนครับ?